โอเคต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมในรายการ God Miles นะฮะ หรือว่า God Miles นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว Logitech G Pro Wireless นะฮะ เป็นตัว น่าจะรองท็อปของ Logitech G Pro เลยนะ ที่เป็นตัวเมาส์ ซึ่งมันจะมีตัวออกมาใหม่ก็คือเจ้าตัว G Pro X Superlight อ่า มันเป็นตัวที่เบากว่านี้หลายเท่าเลย น่าจะประมาณ หกสิบ หกสิบ หกสิบเอ็ด กรัมแค่นั้น ซึ่งเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ยังไม่เปิด เดี๋ยวเพราะว่าเราจะต้องมาคุยเรื่องสเปคกันก่อนนะฮะ ซึ่งตัวนี้จะใช้เป็น เป็น Hero Sensor แล้วก็ Resolution มันจะเป็น หนึ่งร้อยขีด พันหก นะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่า เออเขาได้เปลี่ยนบางตัวให้เป็น หนึ่งหมื่นยี่สิบห้า เค หรือเปล่านะ ไอ ดี พี ไอ อ่ะ อันนี้ผมยังไม่รู้นะ แต่ที่ผมไปดูในซอฟต์แวร์มันขึ้นว่า ยี่สิบห้า นะ มันขึ้น ยี่สิบห้า กว่าๆ โอเค ตัวนี้ Max Speed ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ไอ พี เอส นะฮะ เอ่อ น้ำหนัก เอ้ย สี่สิบ จี นี่ผมไม่รู้มันคืออะไรนะฮะ มันคือ Max สี่สิบ จี อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งการรับสัญญาณ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์อยู่แล้วนะฮะ Microprocessor สามสิบสอง บิต แล้วก็จะเป็น น้ำหนักน่าจะประมาณ แปดสิบ ประมาณ แปดสิบ ถ้าได้ดูเนี่ย มันเขียนบอกไว้อยู่ว่า แปดสิบ แล้วตัวนี้จะเป็นไร้สายแล้วก็รองรับ Power Play Power Play มันจะเป็นคีย์บอร์ด เอ้ย แผ่นรองเมาส์ของ เอ่อ เจ้าตัว Logitech ของเขาเลยนะฮะ มันซึ่งจะมีอยู่ เราต้องไปซื้อแยกนะ เขาไม่ได้แถม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งก็จะเป็นทีมที่ เอ่อ เป็นสปอนเซอร์ให้อยู่แล้วนะฮะ ก็จะเป็น Solo Mid อันนี้ G-Shock มั้งจำไม่ผิดน่าจะเป็น G-Shock เอ่อ Astri Astria S Astralis อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ O Origen เออ ไม่รู้ แล้วก็ Navi นะฮะ ซึ่งทีม เอ็ม ไอ ที เอช ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเจ้าตัว Logitech G Pro นะฮะ ถ้าผมทำไม่ผิด จำไม่ผิด ไม่ให้ทำไม่ผิด ซึ่งด้านหลังมันจะเขียนว่า Pay to win นะ เอ้ย มันคนละอันนี่ว่า ซึ่งเจ้าตัวหูฟังมันจะเป็น Play to win นะ ซึ่งแต่ตัวนี้มันจะเป็น Keep Playing นะ โอเค Keep Playing ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ สิบหกจุดแปด ล้านสี่นะ เราเปิด เปิดมามันก็จะอยู่อย่างนี้เลย ซึ่งไอตัวนี้อาจจะใช้ผมใช้มาแล้วจนมันเห็นคราบมือคราบเหงื่ออะไรมา ซึ่งตัวนี้ก็ผมเป็นคนที่มือกลางออกเล็ก ก็ เนี่ย ถือว่าเบา โอเค เดี๋ยวเรามา เออดู เจ้าตัวข้างในกันก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า เปิดออกมาดิ อันนี้ผมซื้อมาเองนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ยูโร ตอนนั้นมันขาดตลาด มัน โอเค ข้างในก็จะเป็นสายชาร์จ สายชาร์จผมเอาออกมาแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ใช้ เอ่อ ใช้กับเจ้าตัวชาร์จอยู่นะ ซึ่งในนี้มันมีอะไรวะ จะมี เอ่อ คู่มือการใช้งาน แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ แล้วก็ใบ ขอบคุณจาก Logitech นะฮะ อ่า โอเค แล้วก็ yes นี่ไง pay to win แสดงว่ามัน ทำแยกนะ น่าจะทำแยก ส่วนเจ้ากล่องเล็กๆนี่ก็คือเจ้าตัว เอ่อ เปลี่ยน ปุ่มด้านข้างนะฮะ ก็คือปุ่มเมาส์ห้า เมาส์หก เมาส์แปด เมาส์เจ็ด เออ ประมาณนั้น ปึ๊บ เรากดเข้าไปนะ ซึ่งเรา เราก็เข้ามา มันก็จะได้อย่างนี้ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น dongle dongle ของเจ้าตัว G Pro แล้วก็จะเป็นที่เพิ่มสัญญาณ นะฮะ ซึ่งผมก็ใช้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บเข้าไปที่เดิมเพราะเราไม่ได้ใช้นะฮะ เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ อันนี้คร่าวๆไว้ก่อนเลย หากมีคนอยากจะซื้อแต่ก็ คิดให้ดีๆนะ ว่าควรจะซื้อเป็นตัวไหนดีนะฮะ เดี๋ยวเราเก็บเข้าไปที่เดิมกันดีกว่า โอเค โอเค เราก็จะมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้มันมีกี่ปุ่ม กันก่อนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มของ เอ่อ เมาส์ซ้ายเมาส์ขวาเหมือนเดิม แล้วก็เมาส์กลาง แล้วก็ scroll แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเมาส์สี่ เมาส์ห้านะ เมาส์สี่ เมาส์ห้า อ่า โอเค มันก็จะเป็นแบบแม่เหล็กเลยนะฮะ แม่เหล็กมันจะอยู่แบบ เอ่อ ประมาณตรงนั้นนะฮะ เห็นไหมขาวๆตรงเนี้ย ประมาณเนี้ย ขาวๆ โอเค ซึ่งมันใส่กลับยังไงวะ มันใส่ไปเลย โอเค มันใส่ไปเลย ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเหมือนกัน แต่ผม อันนี้แถบนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วฮะ ซึ่งมันเหมาะสำหรับเมาส์ซ้าย เออ มือซ้ายหรือมือขวานะฮะ ใช้ได้สอง สองแบบ ใช้ได้เลยเลย โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ทั้งสองข้างเลยนะฮะ อ่า ใช้ได้ทั้งสองข้าง แล้วก็เจ้าตัว ด้านล่าง มันจะมีปุ่มเปิดและปุ่มปิดอยู่นะฮะ แล้วก็อย่าจำผิดอันนะ อันนี้คือปรับเฮิร์ต เอ้ย ปรับ ดี พี ไอ ไม่ใช่ปรับเฮิร์ต ปรับ ดี พี ไอ แล้วก็เปิดปิด ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ที่ชาร์จนะฮะ ที่ชาร์จมันจะเป็น Type อะไรวะ ที่ว่ามันเป็น Type รุ่นเก่าอ่ะ ไม่ใช่ Type C นะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็จะมีการเอ่อ เจ้าตัว Mouse Feet Mouse Feet ก็จะอยู่ด้านบนหนึ่งอัน ตรงกลาง ดี พี ไอ อีกหนึ่ง แล้วก็ซ้ายขวาอีกหนึ่ง แล้วก็เจ้าตัวด้านล่างอีกหนึ่งฮะ ด้านล่างน่าจะเล็กอยู่ โอเค เราเปิดตรงนี้มานะ ตรงนี้สามารถใส่ที่มีน้ำหนักได้นะฮะ เราต้องซื้อแยกนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ได้แถมมานะ ซึ่งเขาก็ไม่แถมมาเลย โอเค ซึ่งตรงนี้ผมเอา dongle มาใส่ฮะ ตรงตัว dongle เนี่ยมันจะเป็น เอ่อ หัว Logitech อย่างนี้เลยนะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะ เอาไปไว้ใกล้ๆ เนี่ยเห็นวาวๆไหม โอเค น่าจะเห็นอยู่นะ แล้วตรงนี้มันจะเขียนว่า G Pro ไว้อยู่นะ G Pro อยู่ตรงนี้เลย เนี่ย โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไปที่เดิม เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะ ช่วง ช่วงนี้ผมไม่ได้ใช้ ผมใช้เมาส์ G ห้าศูนย์สาม เอ้ย สามศูนย์ห้า ห้าศูนย์สาม อะไรวะ โอเค ซึ่งพอเราเปิดนะฮะ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นแบบสีสีสว่างเจิดจ้าเลยทีเดียว ซึ่งผมไม่ได้ใช้ผมก็ปิด เอ้ย เราต้องใช้ดิ เราต้องใช้ในการไอ้นี่ เออ ปิดไว้ก่อนก็ได้ เออ เรื่องมากแฮะ ช่องนี้มันเรื่องมาก ดังมากอะแม่เหล็กตรงนี้มัน เอ่อ ก็ควรระวังฮะ ใครที่ซื้อ G Pro แล้วไม่อยากให้มันพัง หรือว่าไม่อยากให้มันมีรอยเนี่ย เอ่อ ผมแนะนำว่าให้มัน เอ่อ ให้ค่อยๆปิดอันนี้ เพราะว่าเพราะแม่เหล็กอ่ะมันแรงมาก พูดติดๆขัดๆไม่ไม่ได้ไอ้นี่บ่อยมาก ไม่ได้อัดคลิปบ่อยเลยช่วงนี้ โอเค ซึ่งเดี๋ยวขอถอดเจ้าตัว G ไอ้นี่ก่อน ต้องกดเสียบเข้าไป เสียบปลั๊กเข้าไป แล้วก็เปิดปึ๊บ นี่ โอเคผมขอไปเปิด Logitech ก่อน เอ่อ เปิดช้างมาก โอเค แล้วก็ไปที่ Game Capture Logitech G Hub อ่า ตัวนี้มันจะเป็นซอฟต์แวร์ของ G Hub เหมือนเดิมนะฮะ Gaming G Hub นั่นเอง โอเค เรา อันนี้อะไรวะ อันนี้ ผิดเลย อันนี้ยองขอปรับเป็นเล็กๆหน่อย เอามาประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันไม่เปิดให้ผม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอย้าย เอ่อ เจ้าตัวไอ้นี่ไปแถบแล้วกัน มันจะได้ง่ายขึ้น โอเค ดูพี่เอกอยู่ <laughs> โทษ โอเค ตัวนี้มันจะขึ้นมาว่า Pro Wireless อย่างเดียวนะฮะ มันไม่ใช่ G Pro Wireless มันเขียนคำว่า Pro Wireless อย่างเดียวเลย มันอาจจะไปซ้ำกับตัวอื่นก็ได้ฮะ เข้ามานะฮะ ก็จะมีสาม สามแบบให้เลือกนะฮะ อ่า เราเข้ามาเราก็เห็น เอ่อ Light Sync Light Sync ก็จะคือ เอ่อ แสงสีของเจ้าตัวตัวเนี้ย เออ นั่นแหละประมาณนั้น ตรงโลโก้อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งตรงนี้ก็จะมีโปรไฟล์เซตแต่ละเกมมาให้เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น Command Key แล้วก็ Action แล้วก็ Macro Macro ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเราก็สามารถไปตั้งค่ากันเอาเองได้เนอะ แล้วก็ sensitivity ก็คือ ดี พี ไอ นั่นเองนะฮะ ดี พี ไอ คือ speed สี่ร้อย แปดร้อย พัน พันหก ซึ่งเนี่ยก็ทุกคนมันต้องเขียนคำว่าพันหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพัน อ่า แต่ตรงนี้มันเขียนว่า สองหมื่นห้าหกร้อย ก็คือ ยี่สิบห้า เค ตัวนี้จะเป็นตัว ยี่สิบห้า เค นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า เอ่อ มันจะทำตัวใหม่มาทำไมในเพื่อ <laughs> ตัวนี้มันก็เป็น ยี่สิบห้า เค เหมือนกันนะฮะ เออ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น report rate นะฮะ หรือว่าก็คือ Hertz นั่นเองนะฮะ Hertz ของเมาส์ ซึ่งมันจะมี ร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นตัว หนึ่งพัน อยู่แล้ว ซึ่งการยิงการอะไรก็สามารถไปดูได้ที่ไฮไลท์ พับ จี นะฮะ ซึ่งผมก็ใช้เมาส์นั้นอยู่นะฮะ ตอนที่เล่นเกมก็ถามว่ายิงแม่นไหมก็ไม่แม่นอ่ะ มันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่เจ้าตัวนี้ที่ผมซื้อมาเพราะว่าเมื่อก่อนผมใช้ตัวนี้บ่อยมากนะฮะ ใช้จนผมกลัวมันพัง ผมก็เลยแทบจะไม่ได้หยิบมาแล้วนะฮะ ว่าใบประกันผมทำหาย ใบประกันทำหายแล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลยอ่ะนะ โอเค ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะมีแบตบอกสถานะอยู่ตรงนี้นะฮะ ด้านล่างตัวเมาส์เลยไม่จำเป็นต้องไปหา ซึ่งตัวนี้ก็เป็น Lightning Zone ซึ่งถ้าใครมีคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดที่เป็นของ Logitech สามารถ Light Sync กันได้เลยนะฮะ Light Sync Option นะฮะ ตรงนี้ก็สามารถล็อกว่าให้ใช้แค่โปรไฟล์โปรไฟล์เดียวได้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่มาให้ท่านผู้ชมดูเอ่อรีวิวมาให้อะไรวะ รีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะฮะว่า G Pro Wireless ควรซื้อหรือไม่ควรซื้อ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเรื่องการกด เอ่อกดไอ้นี่กันดีกว่าฮะ กดเจ้าตัว ฟังเสียงเจ้าตัว เจ้าตัว เจ้าตัว เจ้าตัวนี้กัน ตัวคีย์บอร์ด ซึ่งเดี๋ยวผมขอเอาฟิลเตอร์ของเจ้าตัวนี้ออกก่อนดีกว่า มันจะได้ได้ยินชัดขึ้นเนาะ โอเค เอ้ย เดี๋ยวกดผิด ยอมเบาเสียงให้ก็ได้ โอเค อันนี้คือเมาส์กลางนะ เอ้ย อันนี้คือเมาส์ซ้าย อุ้ย โทษทีเสียงแตก พูดดังไม่ได้ด้วย โอเค นี่คือเมาส์ซ้ายนะครับท่านผู้ชม ส่วนนี้เมาส์ขวา อันนี้เมาส์กลางฮะ นี่คือการเลื่อน เมาส์สี่เมาส์ห้านะฮะ อันนี้คือเมาส์สี่ ส่วนตัวนี้เมาส์ห้า โอเค ก็มีแค่นี้เนาะ ขอเบาเสียงแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค ซึ่ง ซึ่งถามว่าตัวนี้มันควรซื้อใหม่หรือว่าไม่ควรซื้อ ถ้าผมแนะนำว่าใครมีตังค์ผมก็แนะนำว่าให้อัพเป็นตัวใหม่ล่าสุดไปเลยนะฮะ ซึ่งมันน่าจะหมด <laughs> มันน่าจะหมดนะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมให้คะแนนเจ้าตัวนี้เนี่ย จากการที่ผมใช้งานมา สามสี่ เดือนเนี่ย ผมให้คะแนนไปที่ประมาณ เก้าจุดห้า นะ ประมาณกลางๆเลย ถ้า เก้าจุดห้า เต็มสิบอะ ผมให้ประมาณเนี้ย ซึ่งอย่างแรกเลย แผ่ไอ้เจ้าตัว เอ่อ อะไรวะ กูจำไม่ได้ เจ้าตัว เจ้าตัวไอเนี่ย เอ่อ เจ้าตัวปุ่มมันเนี่ย มันบางทีมันเบิ้ล อุ้ย นั่นไงกูว่าแล้วมันเบิ้ลจริงด้วยไอ้เหี้ย โอเค ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันเบิ้ล มันเบิ้ล มันสามารถเบิ้ลได้นะฮะ ว่ามัน มันเป็นแบบ เอ่อ ยังไงเดี๋ยวผมพูดไม่ถูก เจ้าตัวเนี้ยมันเบิ้ลได้นะฮะ มันสามารถเบิ้ลได้นะฮะ ใครที่ไม่อยากให้มันเบิ้ลผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน ถ้ามันเบิ้ลนะฮะ ตอนยิงสไนอะไรเงี้ย มันเบิ้ลแล้วมันดีดเลยนะ อันนี้ผมแนะนำนะฮะ ถ้าใครควรอัพได้ก็ให้อัพเป็นตัวใหม่ล่าสุดไปเลยนะฮะ ว่าตัวนี้มันสามารถเบิ้ลได้นะ มันเบิ้ลทิ้งแล้ว คนที่ใช้สไนผมบอกเลย กระฉูดแน่ฮะ มีหัวเสียมั่งนะ แล้วก็ส่วนเรื่องปุ่มเนี่ย ปุ่มค่อนข้างนุ่ม ไม่ได้แข็งไม่ได้อ่อนเกินไปนะ ส่วนลูกกิ้งผมก็ให้ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เจ้าตัว เจ้าตัวเรื่องการดีไซน์เนี่ย ผมคิดว่ามันทำได้มาพอดีเป๊ะเลยนะครับ พอดีเป๊ะเลย พอดีสำหรับคนมือเล็กและมือใหญ่ได้หมด ซึ่ง แต่แต่เจ้าตัวเนี้ยที่ผมดูมองๆเพลินๆไปนะ มันจะดูแบบเหมือนทรงออกขวานิดนึงอ่ะ เหมือนขวามันจะลึกกว่าไอ้ตรงที่จับนิ้วโป้งอ่ะ ผมคิดอย่างนั้นนะ แต่ที่จริงมันไม่ใช่นะฮะ ที่จริงมันไม่ใช่ ที่จริงมันคิดไปเองนะฮะ ที่จริงมัน balance แต่คนที่จับเอ่อ จี เจ็ดศูนย์สาม เนี่ย แล้วมาจับตัวเนี้ย ผมคิดเลยว่าแทบไม่ต้องปรับตัวสักเท่าไหร่ ว่าตัวเนี้ยความรู้สึกของมัน ความรู้สึกของมันก็คือประมาณ เจ็ด จี เจ็ดศูนย์สาม แต่ว่าลดมานิดนึง แล้วก็การกระชับเนี่ย ผมว่านิ้วโป้งมันเข้าลึก เข้าลึกเท่ากัน แต่ความคิด ความคิดอันนั้นผมต้องสลายไปเพราะว่ามันคือเมาส์กลางฮะ ที่ผมไปถามเขามานะ มันคือเมาส์กลาง แล้วก็เมาส์ทรงมือกลางนั่นแหละ โอเค แต่เรื่อง แต่ที่ผมไม่ ที่ผมให้ เก้าจุดห้า เอาจริงๆนะ เพราะว่ามันเห็นไหม มันยาว มันยาวขึ้นมานิดนึง มันควรจะตัดให้เหลือประมาณเนี้ย เนี่ย ประมาณเนี้ย ซึ่งมันจะได้พอดีกับคนมือเล็กและมือใหญ่ด้วยนะฮะ เพราะนิ้วแต่ละคนมันไม่ยาวนะ ดูตอนจับ เนี่ยผมต้องเอื้อมเข้าไปอะ เนี่ย ถ้าผม ผมเป็นคนเล่นแบบจับติดเลยนะ ถ้าเป็นคนเล่น G Pro Wireless เนี่ย ผมจะจับติด แต่คือมันยาวเกินนะฮะ ผมก็เลยจับไม่ได้ประมาณนี้นะ จับไม่ได้ประมาณเนี้ย เนี่ย ผมจะเป็นคนจับประมาณนี้อยู่แล้ว แต่คือมันจับไม่ได้ไง มันไอ้นี่เกิน มันยาวเกินไปนะฮะ ซึ่งส่วนสายเนี่ย สายผม ผมคิดว่ามัน มันควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะ ควรจะเปลี่ยนแบบประมาณสายของ จี ห้าศูนย์สอง ก็คือสายถัก สายถักก็ถามว่าดีไหม สายถักก็ดี ดีกว่าสายยางอยู่แล้วนะฮะ ว่าสายยางมันยังไงดีอะ มัน มัน มันขาดง่ายอะ อย่างที่ผมคิดว่ามันขาดง่ายเลย ขาดง่ายแบบง่ายมาก ซึ่งแต่ว่าแต่เจ้าตัวเจ้าสายตัวนี้ผมก็ถือว่าโอเคอยู่ ว่ามันใช้งานได้เหมือนกัน แล้วมันเป็นสายยางแบบยังไงเดียสายยางแบบมีคุณภาพอยู่นะ ใครที่ซื้อ G Pro Wireless ผมก็คิดดูให้ดีๆก่อนก่อนที่จะซื้อนะ ว่ามันบางทีอ่ะพอใช้ไปนานๆมันแผ่นรองมาไอ้ปุ่มเนี่ยมันจะนุ่มขึ้น แล้วก็มันสามารถเบิร์นได้นะถ้าจริงๆอ่ะมันสามารถเบิร์นได้จริงๆ <coughs> ซึ่งผมก็ไม่มีอะไรบอกแล้วแหละ มันน่าจะมีแค่นี้แหละสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่ คลิปใหม่ก็น่าจะเป็นรีวิวเจ้าตัวนี้ นี่ ไม่งั้นก็จะเป็นเจ้าตัวแว่นออปตัสนะฮะ ที่ผมเพิ่งสั่งมาได้นะฮะ แต่ผมไม่บอกรุ่น